กระแสหลังนายกเศรษฐาได้อนุมัติวีซ่าฟรี สัปดาห์แรกนะครับ นักท่องเที่ยวจีนก็เข้าไทยทะลุ 100,000 คน โตขึ้นถึงกว่าร้อยละ 70 ครับ นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ก็เปิดเผยว่าสำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬา ได้มีการประเมินเบื้องต้นนะครับ พบว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ภายหลังมาตรการวีซ่าฟรีมีผลบังคับใช้นะครับ นักท่องเที่ยวจีนมีตัวเลขปรับตัวเพิ่มขึ้น 44,744 คน หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 72.49 ทำให้นักท่องเที่ยวจากภูมิภาคเอเชียตะวันออก ปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดถึงร้อยละ 37.47 จากสัปดาห์ก่อนหน้านี้ครับ รองลงมาเป็นนักท่องเที่ยวจากแอฟริกา เอเชียใต้ ยุโรป อเมริกา และประเทศในอาเซียนครับ ซึ่งในภาพรวมสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นประเทศไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งสิ้น 552,419 ราย เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนถึง 71,015 คนด้วยกันนะครับ คิดเป็นร้อยละ 14.75 โดย 5 อันดับแรกของนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ได้แก่ จีน มาเลเซีย เกาหลีใต้ อินเดีย และประเทศลาวครับ ทั้งนี้กองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาก็คาดการณ์นะครับ ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในสัปดาห์ถัดไปจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในหลายภูมิภาค โดยเฉพาะในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ ที่ได้รับการยกเว้นการตรวจลงตราเข้าประเทศ ประกอบกับช่วงวันหยุดยาวหรือ Golden Week นะครับ โดยคาดว่าในช่วงสัปดาห์ต่อไปนี้นะครับจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกว่า 540,000 ราย โดยจะเป็นนักท่องเที่ยวจากตลาดเอเชียนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าถือเป็นการประสบความสำเร็จในก้าวแรกของนโยบายทางด้านการท่องเที่ยวรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ ที่จะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจ ดึงเงินต่างชาติเข้ามาใช้จ่ายภายในประเทศของเราครับ